สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆมาทำการเย็บผ้าดางนะคะ หรือว่าดางเขียวทำกระชังกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระชังขนาดเล็กที่เมย์ เอามาเลี้ยงกบนะคะ ก็จะเป็นกระชังที่เราซื้อมาในราคา 200 บาทนะคะ ก็จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 1.20 เมตรนะคะ ซื้อมาก็จะเป็นแผ่นยาวๆ ก็หลังจากนั้นเมย์ก็จะให้แม่นะคะมาช่วยเย็บ เพื่อจะเป็นการนำนะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นด้ายธรรมดาด้ายเย็บผ้าธรรมดานะคะ เย็บนำเฉยๆ หลังจากนั้นเมย์ก็จะใช้เป็นไนล่อนนะคะ ไนล่อนสีแดง เล็กๆนะคะ ใช้เป็นเข็มขนาดใหญ่แล้วก็เย็บตามนะคะ ตามตะเข็บที่แม่แกนำไว้ให้นะคะ นี่ก็จะเย็บอยู่ที่ประมาณ 2-3 รอบนะคะ เพื่อจะเป็นการ ให้เขามีอายุการใช้งานที่ดีนะคะ เพราะว่า ลำพังถ้าเราให้ช่างนะคะ เย็บด้วยด้ายเย็บผ้าธรรมดามันก็จะไม่ทนนะคะ เพราะว่า อายุการใช้งาน เราเอาไปแช่น้ำนะคะ อายุการใช้งานก็จะน้อยนะคะ นี่ก็จะเย็บเป็นด้ายไนล่อนทีหลังอีก2รอบ3รอบนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นการเย็บกระชังครั้งแรกของแม่แล้วก็เมย์เลยนะคะ อันนี้ก็เราก็จะย้ำนะคะ ย้ำตรงมุม ถอยหน้าถอยหลัง นี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นฝีเย็บนะคะ ที่แม่ทำการเย็บนำให้ ก็จะเป็นกระชังขนาดเล็กนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อตามเน็ตก็น่าจะ ราคาค่อนข้างที่จะแพงกว่านี้นะคะ ก็จะประมาณ 300-400 บาทนะคะ ขนาดนี้นะ เพราะว่าขนาดที่เมย์ซื้อมานะคะ ขนาดผ้ายางธรรมดาก็200แล้วนะคะ อันนี้เขาก็เป็นการประหยัดไปครึ่งต่อครึ่งนะคะ ถ้าเราเอามาเย็บเอง หลังจากนั้นนะคะ เมย์ก็จะให้พ่อนะคะ แกลงไปทำการ ปักไม้นะคะ ทั้ง4ฝั่งแล้วก็ เป็นคน ร้อยเชือกนะคะ ตามมุมทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะคะ ขึงให้เขาเป็นรูปเป็นทรง หลังจากนั้นก็จะเอาแผ่นโฟมนะคะ ไปไว้ด้านล่างผ้ายางให้เขาลอยขึ้นมาเพื่อจะเป็น ที่ให้อาหารของกบ แล้วก็เป็น ที่อาศัยของกบเวลาเขาขึ้นมากินอาหารนะคะ นี่ แล้วก็จะใส่ผักตบด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นไม้ที่เราใช้ทำสำหรับการยื่นให้อาหารกบนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับกระชังกบน้อยของเรานะคะ โดยมีผู้ชมนะคะ ก็จะเป็นแม่แล้วก็ น้องเปามาชมนะคะ ก็จะเป็นการหัดเลี้ยงกบครั้งแรกนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เมย์จะเลี้ยงทั้งหมด 50 ตัวนะคะ เพื่อจะเป็นการเรียนรู้ไปก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าดียังไงนะคะ เราศึกษาเรียนรู้แล้วเราก็จะเพิ่มขนาดไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดติดตามช่อง แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสาระใหม่ๆจากทางช่องกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ